อันนี้นักลงทุนอาจจะไปติดตามในตัวเทปของรายการ เค เอส for Fund ได้นะครับ ที่เราออกอากาศไปเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ มีคุณบอมกับผมอธิบายค่อนข้างละเอียดนะครับ โดยกองทุนนี้จะลงทุนในกองทุนหลักที่เป็น Lombard Odier นะครับ ลงทุนในตราสารหนี้เอเชียรวมญี่ปุ่นนะครับ ส่วนใหญ่จะลงในอินเดียฮ่องกง China อินโดนีเซีย ออสเตรเลีย Japan นะครับ ต้องบอกว่ากองทุนนี้สามารถลงแบบ High Yield Bond ได้นะครับ อยู่สูงถึงประมาณสัก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ล็อกล็อกผลตอบแทนที่สูงก่อนที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ กองทุนนี้มีการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนจากกองทุนหลักมากองทุนไทยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กราฟก็จะแสดงให้เห็นว่า bond yield สิบ ปีสหรัฐนะครับ ที่เป็นเส้นสีเทาที่เป็นเส้นประนะครับ ปรับตัวลดลงตัว กองทุนหลักก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ Yield to match หรืออัตราผลตอบแทนในพอร์ตตอนนี้ จนถึงครบอายุเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยที่ผมเรียนว่าให้ดูตัว duration นะครับ modify duration หรืออายุตราสารหนี้อยู่ที่ประมาณสัก ห้า ปี ฉะนั้นใครที่ลงทุนตราสารหนี้อาจจะต้องทำความเข้าใจ สองคำนี้เพิ่มเติมนะครับ yield to match กับ duration แล้วก็มันมีความสัมพันธ์กับตัวของการเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ยขึ้นลงยังไงเนี่ย อันนี้อาจจะต้องอาจอาจจะอาศัยการศึกษาข้อมูลเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเข้าใจคอนเซปต์แล้วเนี่ยง่ายมากเลยก็คือถ้าเกิดเวลาตราสารหนี้ปรับตัวลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปคูณกับตัวอายุตราสารหนี้อยู่ที่ ห้า ปี ฉะนั้นเนี่ย ราคามันจะเพิ่มขึ้นนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ประมาณนี้ อีกอันหนึ่งก็คือกอง เค จี Pop นะครับที่แนะนำไปนะครับ ก็กองทุนนี้ลงทุนในกองทุนหลัก Janus Henderson Horizon Global Property Equity Fund นะครับ ก็จะลงทุนได้ทั้งหุ้นที่เป็นหุ้นอสังหาแล้วก็กอง REIT นะครับ ใน ทุกประเทศทั่วโลกนะครับ กองทุนนี้มีความ ป้องกันอัตราความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กราฟก็เช่นเดียวกันนะครับ bond yield สิบ ปีปรับตัวลดลง กอง REIT ก็ค่อนข้างปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ กองทุนนี้เน้นลงทุนใน North America หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ภูมิภาคแปซิฟิก สิบเอ็ด นะครับ ญี่ปุ่น เก้า นะครับ ยุโรป เจ็ด นะครับ โดยที่กระจายการลงทุนได้ค่อนข้างดีนะครับ กองทุน REIT ก็จะมีหลายๆ sector นะครับ อันนี้ก็จะลงในตัว Industrial REIT Retail REIT Residential นะครับ Real Estate and Holding Development นะครับ แล้วก็ Storage ตัว REIT นะครับ อีกอันนึงก็คือเวียดนามนะครับ ก็แนะนำติดพอร์ตไว้ทยอยสะสมได้นะครับ outlook เรามองไปถึงลงทุนได้ถึงระยะยาว สาม ปีเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องบอกว่าเราแนะนำกองทุน Principal วี เอ็น อี คิว นะครับ ค่อนข้าง outperform กับตัว วี เอ็น Index นะครับ สุดท้ายก็มีกองทุนตลาดเงินนะครับสำหรับใครที่ยังลีลีลอๆไม่กล้าลงทุนในตัวของกองทุนหุ้นนะครับ เรามีกรอบระยะเวลาการลงทุนให้กับนักลงทุนว่า ถ้าเกิดต้องการลงทุนระยะสั้นนะครับ มีการแผนการใช้เงินจำนวนมากเนี่ยภายในช่วงระยะเวลา หนึ่ง เดือนเนี่ยอาจจะสวิตช์จากตัวออมทรัพย์มาในอยู่ของ K-Cash ก็ได้นะครับ เป็นการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลนะครับ ความเสี่ยงต่ำสุดนะครับ หนึ่ง แล้วก็ เอ็น เอ วี เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ติดลบนะครับ เคยติดลบมากสุดลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขายแล้วก็ได้เงินวันรุ่งขึ้นนะครับ โดยที่ผลตอบแทน หนึ่ง ปีย้อนหลังอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ duration หนึ่ง เดือนกว่าๆนะครับ ถ้าขยับกรอบระยะเวลาขึ้นมาว่าลงทุนได้จนถึง หนึ่ง ปีนะครับ ก็จะแนะนำเป็น K เอส เอฟ A นะครับ กองทุนนี้ก็มี duration ประมาณสัก สี่ เดือนนะครับ ระหว่างทางเนี่ยจะเห็นว่ากราฟมีการเคลื่อนไหวบวกลบได้นะครับ ลบมากสุดเนี่ยอาจจะอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีลบได้บางวัน ขายได้เงิน T บวกหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็คิดว่าถ้าเกิดลงทุนไปสัก หนึ่ง สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยคิดว่า เอ็น เอ วี ไม่ติดลบนะครับ แล้วก็ผลตอบแทน หนึ่ง ปีย้อนหลังอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนของการลงทุนกรอบระยะเวลา หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ ในพันธบัตรรัฐบาล แล้วก็ตราสารหนี้เอกชน แล้วก็แนะนำเป็นกอง เค เอฟ ไอ เอ นะครับ ลงทุนในประเทศเท่านั้น แล้วก็กองทุนนี้เคยติดลบมากสุดลบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าลบมากสุดเนี่ยต้องบอกว่ามันอยู่ในช่วงของ โควิดนะครับ ที่ว่าตอนนั้นเนี่ยมี Fund Outflow ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ เลยทำให้ทุกคนแห่ขายตราสารหนี้ไปถือเงินสดกันมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ขายได้เงิน ทีบวกสองนะครับ หนึ่ง ปีย้อนหลังอยู่ที่ สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าลงทุนระยะยาวได้ สอง ปีขึ้นไปนะครับ ก็แนะนำกอง ยู จี ไอ เอส นะครับ อันนี้กองฮอตฮิตที่เราแนะนำไป หนึ่ง ปีย้อนหลังอยู่ที่ สี่จุดแปดสาม นะครับ duration สาม ปี ถ้าเพิ่มความเสี่ยงขึ้นมาได้อีกนะครับ ก็จะเป็น เค เอ พี บี นะครับ กองทุนนี้มีการลงทุน High Yield Bond นะครับ ติดลบมากสุดลบ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ขายได้เงิน T บวกสาม เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็นักลงทุนลองเลือกดูนะครับ ว่าลงทุนแบบไหนที่เหมาะกับความเสี่ยงของแต่ละท่านนะครับ อันนี้เป็นอินโฟกราฟิกนะครับ ที่ทำกราฟิกสวยๆ ก็แนะนำ เค เอ พี บี A นะครับ กับตัว เค จี ป๊อป นะครับ ก็ติดตามได้ใน Facebook Fanpage ของทาง KSecurities เรานะครับ สุดท้ายกองลดหย่อนภาษีนะครับ ก็เข้าสู่ช่วงเทศกาลลดหย่อนภาษีกันแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อกองลดหย่อนภาษีเลยนะครับ ก็คอรอมอมีการอนุมัติตัวกองทุนไทย อี เอส จี นะครับ ก็มีการปรับเกณฑ์เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งแสน บาทเป็น สามแสน บาทแล้วนะครับ แล้วก็ระยะเวลาการถือครองเนี่ย ไม่น้อยกว่า ห้า ปีนะครับ ห้า ปีนับปีนับวันชนวันนะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเรามีการแนะนำสองกองทุนนี้นะครับสำหรับคนที่ลงทุน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ อยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะคุ้นชินกันอยู่แล้ว อันนี้เราก็อาจจะเล่าไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ กองทุนแรกที่เปิดขึ้นมาปีที่แล้วก็เป็น K ที เอ็น แซด ขีดไทย อี เอส จี นะครับ กองทุนนี้ก็จะไปลงทุนในหุ้นไทยที่เป็นส่วนประกอบของดัชนี เซ็ตร้อยนะครับ แล้วก็มีการเอา อี เอส จี มาจับนะครับ แล้วก็ใช้ตัว Lombard Odier เนี่ยมาช่วยในการลงทุนนะครับ กองทุนนี้ตั้งเป้าไว้ว่าจะสร้างผลตอบแทนล้อตามตัวดัชนีเซ็ต ร้อยนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือกองทุนน้องใหม่นะครับ K อี เอส จี เอส ไอ นะครับ ขีดไทย อี เอส จี กองทุนนี้จะเน้นลงทุนในตราสารหนี้จะสังเกตว่าความเสี่ยงระดับสามนะครับ ลงทุนในตัวตราสารหนี้ภาครัฐที่เป็น Green Bond หรือ Sustainable Bond ข้อดีก็คือว่า กองทุนนี้จะเน้นลดหย่อนภาษีเป็นหลักนะครับ อันนี้ดอกจันไว้เลย ผลตอบแทนน้อยนะครับ โอกาสขาดทุนต่ำ เพราะว่าลงทุนในตราสารหนี้นะครับ ใครที่อยากจะแบบ เน้นลดหย่อนภาษีเพียวๆ ไม่อยากจะลงทุนในหุ้นนะครับ เพราะกลัวความผันผวนในหุ้นว่าอาจจะมีบวกมีลบได้นะครับ ก็เน้นในกองทุนตราสารหนี้ตัวนี้นะครับ ส่วนใครที่มองว่าหุ้นไทยอาจจะ bottom out ไปแล้วนะครับ หรือ จะเป็นการซื้อดักกองทุนวายุภักษ์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณบอมจะมีมาอัปเดตในช่วง เก้าโมงสามสิบ นะครับ ว่ากองทุนวายุภักษ์เนี่ยเรามีการโฟกัสไว้ที่หุ้นตัวไหนบ้างนะครับ ก็ซื้อดักก็คือเข้ากองทุนนี้ได้นะครับ